นั้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าบอร์ดบริหารของฟีฟ่ารวมไปถึงบอร์ดบริหารของไทยเรา ก็มีการเปิดสำนักงานสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมกับร่วมกิจกรรม Football for School หรือว่าโครงการฟุตบอลเพื่อโรงเรียนที่การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ มิสเตอร์จานนี่ อินฟานติโน ประธานฟีฟ่าเป็นประธานเปิดอาคาร FA Thailand สำนักงานสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยมีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย มาดามแป้ง คุณนวลพรรณล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย รวมทั้งคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่สมาคม และสื่อมวลชนเข้าร่วมเป็นสักขีพยานคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ สำหรับไฮไลท์สำคัญของพิธีเปิดนะคะท่านประธานฟีฟ่าและมาดามแป้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยได้ร่วมลงนามบนแผ่นป้ายทองเพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ในการสนับสนุนฟุตบอลไทยจากฟีฟ่าผ่านโครงการ FIFA Forward 2.0 ซึ่งเกิดขึ้นตามนโยบายของฟีฟ่าที่ต้องการให้ชาติสมาชิกได้มีสิ่งปลูกสร้างเพื่อบริหารจัดการฟุตบอลดำเนินงานอย่างยั่งยืนก็มีการจัดสรรงบประมาณมานะคะและนับว่าเป็นข่าวดีค่ะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการฟีฟ่าได้รับอนุมัติและงบประมาณให้จัดสร้างอาคารแห่งนี้เมื่อเดือนเมษายนปี 2564 จำนวน 2 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะแล้วก็ดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ 4 มกราคมปี 2565 เสร็จสิ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ก็สำหรับภายในอาคารนะคะตั้งอยู่ที่ บริเวณการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากประตู 5 ค่ะพื้นที่ไม่กว้างค่ะมี 3 ชั้นแต่ว่าทางสมาคมพยายามใช้พื้นที่เพื่อให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากที่สุดสามารถปรับเปลี่ยนเป็นอาคารอเนกประสงค์รองรับกิจกรรมต่างๆและเป็นศูนย์กลางแห่งความเป็นเลิศของวงการฟุตบอลไทยในอนาคตด้วยนะคะ ก็ชั้นแรกก็จะเป็นห้องทำงานของเจ้าหน้าที่สมาคมมีห้องประชุมห้อง VAR ด้วยส่วนชั้น 2 มีสนามฟุตซอลขนาดมาตรฐานค่ะ ซึ่งวันนี้ท่านประธานฟีฟ่าได้ร่วมชมการฝึกซ้อมของทีมฟุตซอลชายและหญิงของไทยเราด้วยนะคะพร้อมกับแสดงความยินดีกับทัพโตเล็กชายไทยที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตซอลชิงแชมป์โลกได้เป็นสมัยที่ 7 ติดต่อกันแล้วก็คว้ารองแชมป์เอเชียที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บอร์ดบริหารมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับทีมฟุตซอลชายและหญิงทีมชาติไทยนะคะ
เดินเก่งจัง
แล้วก็พอเสร็จจากบริเวณที่ทำการของสมาคมกีฬาฟุตบอลค่ะจากนั้นประธานฟีฟ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาผู้ว่าการกกท.นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเดินทางต่อไปยังสนามฟุตบอลการกีฬาแห่งประเทศไทย 1 เพื่อร่วมเปิดงาน Football for School หรือโครงการฟุตบอลเพื่อโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในการประชุมฟีฟ่าคองเกรสครั้งที่ นี้ค่ะ และต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ฟีฟ่าให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ ตั้งใจจัดขึ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆที่รักการเล่นฟุตบอลของทุกประเทศ ไม่คำนึงถึงภูมิหลังทางสังคมความสามารถหรือว่าเงื่อนไขต่างๆเลย และกิจกรรมนี้เปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วค่ะ ส่วนกิจกรรมวันนี้มีอดีตนักเตะชื่อดังระดับโลกและนักเตะทีมชาติไทยมาเข้าร่วมคับคั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอห์นโอบิมิเกล อดีตกองกลางทีมชาติไนจีเรียและเชลซี มิคาเอล ซิลเวส อดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีคริสติยอง การอมเบอร์ อดีตนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสและสโมสรเรอัลมาดริด ส่วนนักเตะไทยค่ะธีรศิลป์แดงดา ชนาธิปสงกระสิน ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ กับบดินทร์ผาลา มากันครบครันเลยทีเดียว นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงพิธีเปิดของกิจกรรม Football for School หรือว่าโครงการฟุตบอลเพื่อโรงเรียนนะคะ แล้วก็จากนั้นผู้บริหารก็มีการเซ็นชื่อบนลูกฟุตบอลยักษ์ด้วยค่ะ และทางฟีฟ่าก็มีความตั้งใจที่จะส่งมอบลูกฟุตบอลไปยังน้องๆทุกที่นะคะ จึงได้ร่วมกันมอบลูกฟุตบอลให้กับตัวแทนของโรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมด้วยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นจากราชบุรีนครปฐมในส่วนของกรุงเทพมหานครก็มีค่ะ มี มูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษจังหวัดชลบุรีด้วยนะคะ มีบ้านนนทภูมิบ้านราชาวดี และผู้แทนจากบ้านราชาวดี ผู้พิการทางสติปัญญาหรือออทิสติกก็เดินทางมาร่วมรับมอบลูกฟุตบอลในครั้งนี้ด้วยค่ะ